โอเคโอเคครับโอเคครับพร้อมเรียนยังพร้อมรับโอเคครับอ่ะเริ่มเลยนะเห็นหนังสือไหมเห็นหนังสือไหมเห็นครับอาจารย์เห็นอะโอเคเริ่มเลยนะ basic verb อ่านเร็ว verb verb เปิดพัดลมหรือเปล่าทำไมเสียงดังจังเปิดพัดลมมาับอาจารย์ปิดทนทนร้อนนิดนึงเดี๋ยวเรียนเสร็จค่อยเปิดนะ เสียงเสียงพัดลมมันเข้าเข้าใหม่มันจะซ่าเข้าใจไหมเสียงมันจะซ่ามันจะมีเสียงรบกวนนะโอเคเนาะทนทนร้อนนิดหนึ่งทนร้อนนิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปิดเรียนเสร็จเดี๋ยวค่อยเปิดโอเคนะเว r b v เว b verb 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 ตัววีระเออตัววีระเออ์บอใบไม้ verb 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 เวิร์บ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 แปลว่ากริยา basic verb กริยาพื้นฐานโอเคคำแรกน,นะครับลองดเอดาเจี๊ยนนี่คืออะไรครับเขาดื่มน้ำดื่มน้ำภาษาอังกฤษว่าดื่มดื่มดื่ม drink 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 ดอด็กรอเรือสริรร drink drink drink

listen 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 ฟังฟังทีทีไม่ออกเสียงเราอ่านไม่มีตัวทีนะอ่ะ listen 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 ฟังจำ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  Chăm Cả đột Cả đột Chăm Chăm Cả Chăm Yeah Wait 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 Rò Play เล่นเลนรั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 นวิ่งยิ้มยิ้มยิ้มยิมยิ้ม มาเยิมทำไมเยิมทำไมเยิม Sleep Sleep s l e e Sleep นอน Sleep Sleep นอน Sell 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 ขายขาย Watch watch w ลังลางลางลางวอชวอชวอลวอชวอลวอชวอล w w อเดินออ่านวอสะออคคายออเดิน walk walk อันนี้อันนี้อันนี้ watch watch แล watch แล้วอันนี้อันนี้ walk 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 แปลว่าเดิน walk นี่ต่อไปข้างล่าง watch เสียงสั้น watch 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 w do watch do do, do, smell, smell, dumb, smell, dumb, smell, smell, dumb, dumb, smell, dumb, smell, bye, bye, บายซื้อบซื้อบายซื้อซื้อของอ่ะบาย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 ลาบบายไปซื้อตัวไปลาบอันสุดท้ายลาบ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 หัวเราะลาบหัวเราะ วเราะหัวเราะหัวเราะลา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 ลหัวเระา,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 าระอ่าโอเคคาจารย์ครับผมขอหกโมงไดไหมครับอาจารย์ได้ได้ได้โอเคหกโมงพอโอเคนะอเ,คคเอาอ่านอีกรอบหนึ่งอันนี้ไม่ต้องแปลแล้ว อนตามนะ drink eat, eat. listen, listen. jump, jump. wait, wait. play, play. run, run. smile sleep sell Watch watch วอล์ก watch watch smell smell play โอ้โหก็ไปพูดผิด bye เอาไมเอาไปพูดผิด bye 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 love love l o v love o k a กลับอีกรอบหนึ่ง drink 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 E. Listen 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 jump Dumb. jump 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 wait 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 play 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 run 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 smile My smile, my sleep, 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 Sell. Sell. Sail. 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 sail, watch, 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 what watch, Wall. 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 watch. Watch ดสม ELL ส ELL s m <Sm> ELL s m <Sm> ELL สม <Sm> ELL สม ELL สม ELL ส y e l a ส ELL ส ELL ลม ELL ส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 ุดท้าย Drink. Drink. e a t E, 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 Listen, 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 Jump, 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 Wait, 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 Play, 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 Run, Run, Run. Run, smile, smile, sleep, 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 Sell. Sell. ال, market. watch, watch. Watch. Walk. watch, walk, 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 walk. Watch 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 watch, watch. Smell. Smell. smell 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 bye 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 la lap ลาลาโอเคเนาะเดี๋ยวพระจันทร์เอาีิาีโอขึ้นให้นะไปดูในในในไลน์โอเคเนาะแค่นี้เนาะครับโอเคครับโอเคครับ